ของ เจ้าบ้านนนทบุรียูไนเต็ดได้เริ่มเกมก่อนนะครับอ่าครับเริ่มนะครับในสี่สิบห้านาทีแรกนะครับอ่าครับเปิดติดมาจังหวะนี้ แล้วปั๊มมาได้ตรงนี้ครับมาถึงกฤษณะให้โอ้ยเราไม่ล้ำครับซันเดย์ อ่าครับพีรวิทย์มาถึงนเรศนะครับ ฉุกผลเอาแม่ให้โอ้ยชุดกักพอดีเอาแล้วครับเอาครับพานุทัศน์พานุทัศน์โอ้ยเอาละครับ โอ้จังหวะพลาดครับแล้วก็เป็น ทีมเยือนได้ ของชายเยนนะครับนักเตะสัญชาติฝรั่งเศสผู้เล่นหมายเลขสิบนะครับในแนวรุกนะครับเช่นเดียวกับทีมเยือนนะครับก็ใช้ผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเอ็ดจากเฮ้ยแล้วโค้งโอ้โหแม่ เปิดโค้งขวาแล้วโฉยแม่ลูกโขกแม่โหกับสมุทรปราการซิตี้นะครับ สมัยเป็นไทยลีกเมื่อห้าปีที่แล้วนะครับ อ่าครับยกมาแล้วจะเฮ้ยอ้าวหายเลยครับแม่ โอ้โห ชาเย็นครับ หลังจากที่ได้โขก แม่เน้นๆเลยครับจังหวะนี้ครับหนึ่งเท่ากันแล้วนะครับ อ่าครับเปิดแล้วก็ action สุดท้ายจากผู้ตัดสินนะครับคุณรารัตนภักดีครับจบการแข่งขันในสี่สิบห้านาทีครับเป็นทางด้าน ทัพหลวงยูไนเต็ดที่ได้ประตูขึ้นนำ อ่ะเริ่มครับสี่สิบห้านาทีของครึ่งเวลาหลังนะครับ ในเกมที่แปดของการแข่งขันไทยลีกสามโซนกลางนะครับต่อด้วยเปิดบ้านรับอัสสัมชัญยูไนเต็ดแล้วก็ออกไปเยือนหัวหินซิตี้แล้วก็ปิดจ็อบรับราชประชานะครับ อ่าครับทะลุขึ้นมาของทีมเยือนสุรพลปานเครือ ลูกนี้แหมยังเอาบอลมาแล้วตวัดมาแล้วก็ ยิงโอ้โห โอ้ย ต้นครึ่งหลังนะครับ ต้นครึ่งหลังนะครับโอ้โห ทีมเยือนได้ก่อนอีกแล้วจากผู้เล่นหมายเลขสิบ ธีรนัยศรีชัยวานเอาแล้วโอ้โห ซันเดย์ซันเดย์ซันเดย์ โอ้ มีประตูจนได้ครับ สามหนึ่ง ครับทีมเยือนนำเจ้าบ้านไปแล้วครับจากชิดูก้าซันเดย์ครับ ประตูที่สิบเอ็ดของซันเดย์ในซีซั่นนะครับ ลูกที่สองครับแตะมาภูวเนศจังหวะยิงแม่ดักได้แล้วซันเดย์โอ้ยโดนขวางมาไว้นะครับ โอ้ได้เป็นไงลูกเตะสิโรดมแม่โอ้โหอ่านอ่านเยี่ยมเลยครับลูกนี้โควิดพาครับยอดด้วย ขวามาซ้ายให้กับภูวเนศแตะด้วยศีรษะภูวเนศได้เดียวเรียบร้อยครับ โอ้จังหวะวางยาวโดยกวินน้อยแย้มครับแม่นยำแล้วภูเนศแต่งด้วยศีรษะแล้วก็โชว์เองเองเนี่ยยอดเยี่ยมครับประตูที่สี่ของทีมเยือนทัพหลวงโดยภูเนศทองคุยผู้เล่นหมายเลขสิบครับ